ค่ะพี่ๆเพื่อนๆมีแขกมาเยี่ยมเยียนแขกไม่มีหนวดนะคะแขกมาแขกจริงๆเขาสูงร้อยเก้าสิบนะคะนี่แขกมาบ้านพี่ศรีสูงร้อยห้าสิบค่ะพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> พี่ศรีไม่รู้จะพูดยังไงแขกมาทั้งทีเอาความสูงมาด้วยร้อยห้าสิบแล้วก็มาอยู่กับพี่ศรีสูงร้อยสี่สิบเก้าพี่ๆเพื่อนๆมาดูกันมาดูกัน นี่ค่ะตอนนี้เราอาจารย์โสภิตยังอยู่นะคะอาจารย์โสภิตค่ะ มาค่ะอาจารย์โสภิตน้องสีบานจะแกงป่าแกงคั่วแกงเอ่อเขาเรียก แกงป่าแกงคั่วแกงแคแบบน้ำข้นๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะใหม่ๆมะเขือกรอบๆแล้วก็ถั่วฝักยาวกรอบๆแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ ท้ายสุดสุดท้ายใบกะเพราไปไปใบกะเพราก็เด็ดเอาในบ้านนะใส่เป็นกิ่งเป็นก้านแบบนี้เลยเหลือสีบานใบกะเพราเราล้างแล้วนะคะแล้วก็ ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไปพริกไทยมีไหมพริกไทยไม่มีค่ะถ้าเป็นของภาคกลางเขาจะใส่พริกไทยอ่อนไปด้วยนี่เป็นของเหนือนะคะโนพริกไทยค่ะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราก็จะได้มะเขือกรอบๆถั่วฝักยาวกรอบๆเขียวๆไม่เปลี่ยนสีแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆแสนอร่อยเลยค่ะนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลองชิมอีกทีแล้วคุณจะรู้ถึงความอร่อย
คุณดาบอกว่าน่ากินขนาดครับ
ดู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 พี่ๆเพื่อนๆ
<laughs>
อย่างนี้เลยพี่ๆเพื่อนๆ พี่สีเหมือนจะรู้ว่ามีคนมาบ้านธรรมดาพี่สีจะตำส้มตำกินเล่นๆปรากฏว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเราแกงหมูกันเถอะเราแกงหมูกันเถอะ พี่สีก็เลยต้องจัดแกงหมู แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ปิดเตาแล้วก็เสิร์ฟค่ะน้องโจ๊กมา เสิร์ฟเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ พี่ๆเพื่อนๆเห็นมะเขือไหมนี่ ใครมีพริกลูกโดดเอาพริกลูกโดดใส่ไปด้วยนะคะ ขณะนี้ดิฉันคงไม่ลืมอะไรนะคะเพราะว่าดิฉันตื่นเต้นค่ะมีแขกสูงร้อยห้าสิบมาเยี่ยมบ้านพี่ศรีนะคะพี่ๆเพื่อนๆแขกไม่มีหนวดนะคะพากันมาสองคนค่ะวันนี้จะได้ชิมแกงป่าแกงแคแกงคั่วบ้านพี่ศรีนะคะพี่ๆเพื่อนๆดูถั่วฝักยาวเก็บมาจากต้นพี่ๆเพื่อนๆเอ้ย ไม่อยากบอกให้ใครรู้กลัวมีคนมาขโมยค่ะ ดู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 พี่พี่เพื่อนเพื่อน
คุณนันแฟมิลี่บอกว่าน่าทานจัง
ปัดปัดปัด โอ้โห คุณนันคุณนันมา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 แกงป่าแกงแคแกงคั่วแกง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 นี่ดูมะเขือดูมะเขือพี่พี่เพื่อนเพื่อนดูมะเขือดูมะเขือนี่พี่พี่เพื่อนเพื่อนแล้วมือจะสั่นทำไมเอาสั่นสู้ค่ะสั่นสู้ค่ะพี่พี่เพื่อน นี่ค่ะแล้วจานเธออยู่ไหนสีบานจานฉันอยู่ไหน นี่ค่ะ จานฉันก็อยู่นี่ไงใกล้ๆแล้วก็ ดิฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะคะพี่ๆเพื่อนๆการจัดจานของดิฉัน คือจัดแบบเรียบง่ายอะไรก็ได้ง่ายๆคือบ้านของสีบานนะคะ แล้วก็ใครเอาปลาร้า พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะวิธีจัดจานแบบง่ายๆใครๆทำได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทำกับข้าวอยากจัดจานสวยๆนะคะ มาบ้านพี่ศรีพี่ศรีจะจัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆไปลงไป มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะเรามีดอกไม้สวยๆก็ใส่ลงไป นี่คือการทำครัวบ้านพี่ศรีนะคะข้างหลังอาจจะลุงลัง แล้วบัดที่นี่เอาอันนี้มาเฮ็ดหยังแม่นางสีบ้านก็เอามาใส่ให้สวยๆแบบนี้สิคะ ใส่ให้สวยๆแบบนี้สิคะพี่ๆเพื่อนๆใครมั่งไม่ต้องการความสวยอาหารจะอร่อยอยู่ที่พวกเราพี่ๆเพื่อนๆเห็นหรือยังคะเห็นความอร่อยเห็นความ เห็นความอร่อยแล้วก็ความน่ากินน่ารับประทานตอนนี้ตากล้องมือสั่นจะสั่นทำไมจะสั่นทำไมดูนี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุก subscribe มีใครบ้างน้องโจ๊กอ่าน
ตอนนี้ก่อนครับต้องดูตรงนั้นครับ
เอาเอาเอา
หน้าจอบักขึ้นครับ
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณน้องดาขอบคุณคุณนันแล้วก็เอาไปไหนกันหมด